Mission World News Report brought to you by.
ซี อาร์ จี Delivery สิบห้า ร้านอาหารดัง สั่งครบจบในออเดอร์เดียว เพียงแค่โทร หนึ่งสามหนึ่งสอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับ ชนน เอี่ยมดีครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ เราก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ coronavirus อีกแล้วครับ แต่ว่าไม่ใช่วงการที่นนท์เคยพูดถึงอย่างแน่นอน อย่างที่เราเห็นนะครับว่าในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเรายังไม่พบนะครับว่า coronavirus เนี่ยมันไม่กระทบกับวงการไหนบ้าง คือเรียกได้ว่าภาคธุรกิจ ร้านค้าอุตสาหกรรม พวกเสื้อผ้าการบิน หรือว่าเป็นพวกแบบ luxury item เนี่ย ร้านอาหารทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบกันเกือบหมดเลยถูกไหมครับ คือไม่มีใครที่ไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับ ล่าสุดมันมากระทบถึงวงการพยากรณ์อากาศแล้วครับ ทางองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะครับ เขาได้ประกาศว่าการเดินทางทางอากาศหรือพวกอุตสาหกรรมการบินเนี่ย มันลดลงอย่างมีนัยสำคัญถูกไหมครับ ส่งผลให้ข้อมูลในชั้นบรรยากาศที่ปกติจะเก็บข้อมูลจากสายการบินเก็บจากเครื่องบินที่บินต่างๆเนี่ยมันลดลงไปเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะจากพวกสายการบินพาณิชย์ทั้งหลายนะครับ ที่มีเที่ยวบินลดลงไปสูงสุดเนี่ยถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในบางภูมิภาคนะครับ ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะครับ เขาแถลงว่าในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ย ข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิ ความเร็วลมนะครับ ความชื้นที่รวบรวมจากเซ็นเซอร์บนเครื่องบินเนี่ย แล้วก็รายงานข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปยังองค์การพยากรณ์อากาศทั่วโลกนะครับ ข้อมูลอันนี้เนี่ยมันหายไปเยอะมาก ยกตัวอย่างในสหรัฐครับ องค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศหรือว่า เอ็น โอ เอ เอ เนี่ยเขารายงานว่าข้อมูลนี้เนี่ยลดลงไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงการระบาดของ coronavirus ซึ่งปกติเนี่ยมันจะมาจากเครื่องบินกว่า สามพันห้าร้อย ลำนะครับของสายการบิน สี่ สายการบินหลักของสหรัฐก็คือ United Delta American แล้วก็ Southwest นะครับรวมถึงผู้ให้บริการขนส่งสินค้าอย่าง United Parcel Service แล้วก็ FedEx ด้วยนะครับ วิลเลียม มอนนิงเกอร์นะครับซึ่งเป็นอดีตนักฟิสิกส์จาก เอ็น โอ เอ เอ เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเทียบกันกับข้อมูลในปีที่แล้วเนี่ยเขาพบว่าเครื่องบินในสหรัฐเนี่ยได้ข้อมูลมามากกว่า หกแสน ครั้งต่อวันนะครับแต่ล่าสุดในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อมูลเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น ครั้งต่อวันเท่านั้นซึ่งลดลงไปมากกว่าครึ่งหนึ่งอีกนะครับตอนนี้ทางองค์กรกำลังศึกษาอยู่ว่าข้อมูลที่ลดลงนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อการพยากรณ์ของอากาศในช่วงระยะสั้นมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าพูดถึงในระยะยาวแล้วเนี่ยมันกระทบมากแน่นอนแล้วก็ไม่เป็นผลดีอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเรื่องนี้หลายๆคนอาจจะฟังดูเหมือนอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มากก็แค่พยากรณ์อากาศได้แม่นยำน้อยลงหรืออาจจะมีข้อมูลน้อยลงใช่ไหมครับแต่ในบางประเทศที่มีสภาพภูมิอากาศค่อนข้างรุนแรงเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะครับโดยเฉพาะในช่วงซีซั่นหรือในช่วงที่ มันมีพายุเฮอริเคนที่พบจำนวนมากเนี่ยจะส่งผลให้ประเทศที่มีความเสี่ยงที่จะเจอภัยธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยมันมีข้อมูลในการพยากรณ์น้อยลงไปอีกอาจจะส่งผลให้อาจจะไม่สามารถเตรียมตัวรับมือกับอันนี้ได้เช่นการแจ้งให้คนอพยพเนี่ยอาจจะแจ้งช้าลงส่งผลให้ผู้อพยพที่ออกจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเนี่ยออกไปได้น้อยลงแล้วก็ไม่ทันการนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังส่งผลต่อการวางแผนในการใช้เชื้อเพลิงด้วยครับอันนี้ยกตัวอย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับเครื่องบินที่จะบินมาลงในไมอามี่นะครับซึ่งบินมาจากยุโรปเนี่ยได้ส่งสัญญาณมาทางศูนย์บัญชาการนะครับว่าเชื้อเพลิงใกล้จะหมดแล้วเพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยลมแรงเนี่ยมันทำให้ใช้น้ำมันไปมากกว่าปกตินะครับซึ่งในพื้นที่ละแวกตรงนั้นเนี่ยมันก็มีเครื่องบินอีกสามลำซึ่งมันส่งข้อมูลเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศแบบเรียลไทม์ไปหาทันทีนะครับซึ่งไอ้ข้อมูลอันนี้เนี่ยมันก็จะช่วยวิเคราะห์ให้เครื่องบินเนี่ยเปลี่ยนเส้นทางไปยังอากาศที่สภาพอากาศที่มันประหยัดพลังงานมากกว่าส่งผลให้ไอ้เครื่องบินลำนั้นเนี่ยที่ตัวเชื้อเพลิงใกล้จะหมดเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเส้นทางการบินไปยังสภาพอากาศลมที่มันแรงน้อยกว่าใช้พลังงานน้อยกว่าก็ส่งผลให้สามารถ landing ได้อย่างปลอดภัยนะครับซึ่งถ้าหากว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีข้อมูลพวกนี้เนี่ยเราไม่รู้จะบินไปทางไหนเลยถูกไหมครับศูนย์บัญชาการเองก็ไม่มีข้อมูลอันนั้นก็ไม่รู้ว่าจะสั่งการให้เครื่องบินบินไปทางไหนและถ้าหากว่าเชื้อเพลิงมันไม่พอจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับซึ่งถ้าหากว่าในระยะยาวเนี่ยสายการบินไม่ได้กลับมาทำงานตามปกติมันก็จะส่งผลกระทบต่อการพยากรณ์อากาศแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดความสูญเสียมากกว่านี้แน่นอนนะครับนี่คือข่าววันเสาร์นะครับก็สั้นๆนะครับเราจะรวบรวมข่าวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาสร้าง awareness ให้กับทุกคนสั้นๆแบบนี้นะครับฟังสบายๆวันหยุดนะครับก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นสัปดาห์ที่หนักหน่วงพอสมควรนะครับแล้วก็อากาศร้อนขึ้นเยอะมากๆนะครับ ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับในช่วงนี้ก็ระวังอยู่กลางแดดมากๆก็กินน้ำกันให้เยอะขึ้นหน่อยนะครับนี่คือทั้งหมดของ Mission World News Report ในวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วไว้พบกันใหม่วันจันทร์ครับสวัสดีครับ
Mission World News Report Presented by.
ซี อาร์ จี โทร หนึ่งสามหนึ่งสอง สั่งได้ครบจบในออเดอร์เดียว